นะครับแน่แคออกดอกแล้วนะครับ แคแดง กำลังออกตุ่มเลยฮะเนี่ย120นะครับกระถางนี้ นี่สูงแล้วแคแดง สูงน่าจะประมาณ2เมตร2 เมตร 20ได้มั้งครับเนี่ย นี่ครับกำลังออกดอก120 บาทนะครับ นี่เพิ่งออกล็อตแรกนะฮะเนี่ย เดี๋ยวจะออกเรื่อยๆเลยฮะเพียงแค่รดน้ำอย่างเดียว ปุ๋ยไม่ต้อง เพราะว่าเราผสมดินน้อยดินแล้วแถมมีวอเตอร์เกส แถมให้ไปกันนะครับเนี่ย นี่ แคแดงครับ ในทุเรียนคนจองแล้วนะฮะจ่ายตังค์จองเรียบร้อย มะเขือเมื่อเช้าไปแล้วครับ คิดถึงมะเขือจังเลย มะเขือพวง เหลือต้นหนึ่งนะฮะ ต้นนี้ เอา40 บาทพอนี่ กำลังเลยเนี่ยไปลงดินได้เลยหรือจะอยู่ในถุงก็ได้เนี่ยถ้าลงดินก็ ทำให้มันเร่งความเร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็เอาไปนะครับตอนนี้ แล้วก็มีลำดวนโหลำดวนเหลือต้นเดียวก็เอาไปแล้ว เสียดายมากอะไรนะครับผมป้ายใช่ไหมเอาได้ครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จเรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ลูกค้ามาเอาป้ายนะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มมีงานเข้ามา ต้นไม้ก็เริ่มได้นะครับ ในช่วงโควิดเราก็ไม่ได้ทำเต็มที่นะฮะทำแต่ต้นไม้เพราะว่า เราต้องกักตัวกันตอนนั้น ก็เลยทำ ไม่ได้ เปิดรับงานเต็มที่นะฮะแค่พอแบบเอาคนรู้จักสนิทสนิทจริงพอเลี้ยงตัวไปได้ นะครับก็ จ่ายลูกน้องจ่ายอะไรก็ แทบไม่ทันนะฮะตอนนั้น ตอนนี้ก็เริ่มจะดีขึ้นแต่ก็ยังช้าอยู่นะการเงินยังมีการความช้าอยู่ ก็พยายามจะให้เข้าสู่ระบบให้ได้นะครับ สำหรับร้านมรรคแปดของเรา นี่จันดง สวยจริงๆนี่ต้นจันดง <coughs> พุทธ แตกครับ แตกยอดแล้ว แตกยอดแล้วครับ อบเชยไทย แตกยอดแล้วเฉพาะอบเชยยวนจะเป็นใบกลมๆนะ เห็นแล้วก็จะมีแต่อบเชยเทศแล้วนี่ไม่ใช่อบเชยเทศหรอกครับ โอเค จ๊ะเอ๋ ได้เวลานอนหรือยังเนี่ยสวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนบอกมาอุดหนุนด้วยนะครับ บอกเพื่อนๆมาอุดหนุนด้วยนะครับ อาจารย์เอ๋ ไปเลยไปไปไป พาคุณชายเข้าไป พักผ่อนกัน เอ๊ะเย้ สวัสดีครับ